สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ นะวันนี้ก็มาเดินเล่นยาม ว่ายามบ่ายแก่ๆก็ไม่เชิงเนาะมันจะเย็นแล้วนะ ผมขออนุญาตเรียกว่ายามเย็นๆแล้วกันนะครับ เพราะนี่มันจะเกือบ5 โมงแล้วนะ ผมก็อาจจะ ถ่ายคลิปได้ไม่นานนะครับ นี่ก็4:40ละ นะก็น่าจะถ่ายได้ประมาณ10 นาทีนะครับ เดี๋ยว10 นาทีผมก็ต้องเดินกลับแล้วนะ ก็มัวจะทำงานบ้านนะครับก็เลยมาช้ามาถ่ายคลิปช้านะ อันนี้เขามาทำอะไร ฉีดยามั้งนะ เห็นแต่รถมอเตอร์ไซค์จอด นี่ไง เดี๋ยวก่อนนะ FC ก็ 41นะประมาณสัก47 48ผมก็ต้องกลับแล้วนะ เตรียมตัวไปส่งแม่ไปทำงานนะครับ โจ้ไง อย่างนี้ไหม ว่าจะให้มันขี้ไม่รู้มันจะขี้หรือเปล่านะ FC เพราะว่า เมื่อเช้าที่มาถ่ายคลิป เดินเล่นนี่แหละมันก็ขี้ไปแล้ว เหมือนจะไม่ค่อยปวดมั้ง ที่จริงมันคงไม่อยากขี้ในบ้านเนาะที่จริงมันก็ขี้ในบ้านได้นะเราก็ให้มันขี้ในบ้าน เพราะตอนมันเล็กๆผมไม่เคยปล่อยมาข้างนอกมันก็ขี้ในบ้านกัน วันนี้เหมือนว่าผมบอกว่าฝนจะตกใช่ไหมมันก็ เหมือนไม่ตกยังไงไม่รู้อะไม่ตก เพราะเมื่อเช้าฟ้าก็เปิดช้าแถมเมฆกินครึ้ม วันนี้ก็ลมมา บรรยากาศชักไม่ดีอะ FC หรือบรรยากาศแบบเนี้ยมันมาอยู่อย่างนี้แต่ว่าจริงๆมันไปตกที่อื่นก็ได้นะ ที่นี่ไม่เคยตกนะ เอ้ยไม่ใช่ที่นี่ตกแต่ว่าตกน้อยนะ ไม่เหมือนรอบนั้นอะที่ผม ถ่ายคลิปให้ชมอะ โอ้ มันเริ่มตกตั้งแต่ 9:30 นแล้วมันก็ตก 10 โมง มีหนักมีเบาเนาะจนไปถึงบ่าย 2รอบนั้นจำได้เลยโอ้น้ำ จากป่ายางย้อนเข้าบ้าน ย้อนเข้าบ้านแล้วก็ท่วมเข้ามาในบ้าน มันเริ่มท่วมมันเริ่มย้อนเข้ามาตอน EP ไหนไม่3ก็4เนี่ยแหละผมถ่ายคลิปไว้ พอแล้วประมาณบ่าย 2ฝนมันหมดใช่ไหม แล้วมันก็มีแดดนะมีแดดผมก็พา ว่าพายโจไปไม่ได้พายโจไปขออภัยครับ ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไป ดูที่ฝายซิมันหนักยังไง สรุปอู้ น้ำที่ฝายขึ้นนะ น้ำที่ฝายขึ้น แล้วนี่ผมบอก FC ว่ายังไงก็ต้องขึ้นเยอะกว่านี้มันก็ขึ้นเยอะกว่านี้นะพอไปอีกหลายๆวันนะครับ นี่ฝนก็ไม่ได้มา หนักๆก็ หลายอาทิตย์แล้ว น้ำที่ฝายนี่ขึ้นมาบันไดขั้นแรกเกือบจะหมดบันไดขั้นแรกนะเกือบท่วมบันไดขั้นแรกเกือบจะหมดคราวนี้พอฝนไม่มามันก็เริ่มลงไปลงไปลงไป เริ่มลดลงไป เหลืออยู่ขอบบันไดขั้นแรกแล้วนะเมื่อเช้าไปดูคลิปได้นะคลิปฝายเมื่อเช้าผมก็ถ่ายให้ชมอยู่นะครับ 45 โอ้ ครับ FC ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวผมก็เตรียมตัวดีกว่าไหนก็จะกว่าจะเดินกลับไปถึงอีกนะครับ นะ ก็ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับ ก็ฝาก FC กดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ